เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda City ครับ City ปี 03 รถบ้านเลยครับเดิมๆเดิมสนิทไม่น้อยเพียง 260,000 เท่านั้นเอง เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงสวิตช์ตัดลายไม้ครับ สวยหรู VIP ของเครื่องเดิมๆให้กันตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมบางครับบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมเนี่ยครับรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบเลยครับไม่มีรอยชนหนักครับ สีสันยังโอเคครับสีเดิมเดิมทั้งคันครับโดยรวมแล้วเดิมทั้งคันสภาพดีเดิมโรงงานพร้อมใช้ต่อได้อีกยาว นี่ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่จังหวัดแพร่นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 65,000 บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ